สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับวันนี้ฮะเป็นเคล็ดลับในเรื่องการตั้งค่า LINE Application ในมือถือของคุณผู้ชมครับ เรื่องราวการตั้งค่าวันนี้ครับ อยากให้คุณผู้ชมสังเกตที่แถบเมนูด้านล่างนะครับ ที่มีคำว่าหน้าหลัก Chat Room Today และ Wallet นะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับ ในส่วนของ Today ตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนให้เขาเป็นเมนูอื่นได้นะครับ เปลี่ยนเป็นอะไรลองมาดูกันครับผมจาก Today ตรงนี้นะฮะเราเข้ามาแตะที่การตั้งค่าที่มุมขวาด้านบนครับผม แตะเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเลื่อนขึ้นมาครับคุณผู้ชมฮะมากระทั่งถึงคำว่าโทรตรงนี้นะครับ เราแตะเข้าไปที่การโทรเลยครับ จากนั้นเลื่อนขึ้นมาให้บนให้อยู่ข้างล่างสุดตรงนี้ครับ เราจะพบว่าเรามีทางเลือกนะครับ ว่าเราสามารถที่จะเลือกแท็บโทรหรือ Line Today ได้ครับ Line Today ตรงเนี้ยเราใช้ Line Today เป็นค่ามาตรฐานเริ่มต้นครับ แต่เมื่อเราแตะเข้าไปครับ เราสามารถจะเปลี่ยนไอ้เจ้าคำว่า Line Today ตรงนี้ให้เป็นเรื่องของการโทรได้ครับ เราลองมาแตะดูซิมันเป็นยังไงครับ ผมแตะโทรไปปั๊บนะฮะเขาจะบอกให้เรา restart นะครับ restart ตัว Line เฉยๆนะไม่ใช่ restart เครื่องนะครับ แตะตกลงไปเลยครับ การ restart ของเขาเขาจะทำของเขาเองโดยอัตโนมัติ จากนั้นเราสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ เครื่องหมายตรงนี้จาก Line Today ที่เป็นเรื่องราวข่าวๆต่างๆ กลายเป็นเรื่องของการโทรแล้วครับ เมื่อเราแตะในส่วนของหน้าจอการโทรครับ มันก็จะพบประวัติการโทรของเราว่าโทรหาใครเมื่อไรยังไง อยู่ในหน้านี้เลยครับ หากว่าเราต้องการที่จะโทรซ้ำก็มาตั้งค่าในหน้านี้ได้ครับ จะดีมากๆสำหรับคนที่ใช้ Android ครับ เพราะโดยปกติหากเป็น iPhone เนี่ยเขาจะเอารายละเอียดตรงนี้ไปรวมกับข้อมูลการโทรปกติของเราอยู่แล้วครับผมก็เป็นการอำนวยความสะดวกอย่างหนึ่งให้เราสามารถที่จะเลือกใช้งานของเขาได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ